อ่าสำหรับตรงนี้นะครับเป็น เป็นที่แบบตรวจครับตรวจสัญญาณครับว่าเราแอบเอาหนังออกจากข้างนอกห้องสวดหรือเปล่าจะเป็นเสียงเตือนครับผม เสียงก็อาจจะคล้ายๆกับชั้นหนึ่งของ ของบรรลักษ์ครับที่เขาจะใช้การเอาหนังสือจากข้างนอกห้องครับผม ส่วนนี้ครับ จะเป็นการแบบเป็นห้องครับที่เราจะใช้แบบจองครับจะใช้บริการครับของแบบ นี่เป็นห้องคาราโอเกะนี่เป็นห้องภาพยนตร์นี่เป็นห้องแบบสารคดีครับ ส่วนนี้จะจะเป็นหนังให้เราเลือกครับที่เราจะใช้ดูในห้องฉายภาพยนตร์ครับจะมีรายชื่อหรือยังเยอะแยะมากมายไปขายของครับผม จะมีชื่อหนังให้ดูโปสเตอร์ดูนะครับเพื่อจะตัดสินใจการเลือกหนังที่ถูกต้องมากขึ้นครับผม เฮ้ยส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นภาพยนตร์ ใหม่ครับที่เพิ่งเข้าประจำสัปดาห์เพิ่งออกจากโรงมาสดๆร้อนๆเลยครับผม แล้วก็เราก็เลือกหนังจากตรงนี้ไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ครับ บรรณารักษ์ก็จะไปฉายหนังตามมาเลยครับ เฮ้ย ห้องนี้ครับจะเป็นห้องฉายหนังครับ ที่ผมอธิบายไปคือจะมีการส่งสัญญาณเทคโนโลยีจากคอมพิวเตอร์ที่อยู่ด้านนอกนู้นที่ถ่ายไปเมื่อกี้จะส่งตรงมาอยู่ตรงนี้ครับ โปรเจคเตอร์เราก็จะฉายมาเป็นจอใหญ่ เป็นตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับแต่ถ้าเปิดหนังแล้วมันจะเห็นเป็นภาพใหญ่มากเลยครับแต่เราต้องปิดไฟก่อนด้วยนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพฉายที่ออกมาครับผม ครับผม ต่อไปเราไปดูห้องสารคดีกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ห้องสารคดีนะครับผม จะมี จะมีให้บริการแอร์ด้วยครับเพื่อความแบบสบายสุดชื่นใจในการครับแล้วจะมีทีวีขนาด สามสิบห้า นิ้วครับผมเพื่อดูกันอย่างจุใจกันเลยครับแล้วจะมีวิดีโอ น่าจะเป็นแบบ ดี วี ดี ครับสามารถดูหนังได้ทุกไฟล์นะครับจะได้ดูแบบไม่เบื่อครับผม ส่วน เสียงที่ร้องดังกันอยู่นั้นคือเป็นห้องบริการคาราโอเกะครับที่นักศึกษาที่เขียนชื่อที่เห็นเมื่อกี้จะเป็นการหนึ่งจะเข้ามาร้องเพลงกันครับผม โอเคครับ สำหรับตรงนี้จะเป็นห้องประชุมวัฒนธรรมประธานกับห้องประชุมเยาวสารนะครับ ห้องยุวประธานจะเป็นแบบ จะเป็นงานแบบพวกสัมมนาจากที่นอกเข้ามาใช้บริการครับส่วนห้องประชุมประเยาวศักดิ์ศรีก็คือเป็นห้องที่เอกวิรักษ์เราจะใช้สัมมนาครับผมและการแบบขายความความรู้มากมายครับผมเป็นที่ใช้บ่อยตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยครับผมโอเคครับ เราถึงแล้วนะครับผมห้องประชุมเยาวศักดิ์ศรีครับผมเป็นห้องที่กว้างประมาณสามสิบสองเมตรครับผม แต่มีกระจกหนากั้นนะครับเพื่อกันเสียงตอนประชุมไม่ให้เสียงเล็ดลอดไปข้างนอกครับแต่ห้องนี้มันล็อกอยู่ครับเราเปิดเข้าไปดูข้างในไม่ได้ครับแต่ห้องข้างในสวยมากครับผมผมเคยเข้าไปดูอยู่ครั้งหนึ่งครับโอเคครับ เรากำลังเรียนกันสอนเราจะไปแบบ พูดแบบเงียบๆกันนะครับไม่ให้คนรู้ไปเรียนกันสอนเขากันครับกลับไปเลยครับ นี่สถานีครับจะเป็น การเรียนการสอนครับ ภาพหน้าจอจะเป็นช่องจอฉายที่ต่อจากคอมพิวเตอร์ของเทศอาจารย์ ที่อาจารย์จะพูดบรรยายสำคัญในการสอนครับ และจะท่านเรียนการคือท่านอาจารย์จะพูดในการสอนคือและนี่คือท่านตรงหน้าจอที่แสดงผลโน้ตบุ๊กที่เสียบกันอยู่ครับ เป็นแบบที่เอ็กซ์เราใช้เรียนผสมตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยครับผมโอเคครับ สุดท้ายนี้ท่านที่ได้รับชมรับฟังจะจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีของห้องสมุดเราไม่มากก็น้อยและขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณมากครับ